ครบจบทุกข่าวสารในวงการภาพยนตร์กับผมจีน Viewfinder ใน Movie News Podcast สวัสดีครับ ผมจีน Viewfinder นะครับ กับ Movie News Podcast ครับ รายการที่เราจะมาเก็บตกข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการภาพยนตร์กันแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ อัปเดตกันทุกเช้าวันอังคารนะครับ มามาดูกันว่าคลิปนี้เรามีข่าวอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากผมจะใช้คำนี้เลยครับ อัปเดต Street Fighter The Movie รายสัปดาห์ครับ เราอัปเดตข่าวหนังเรื่องนี้กันทุกสัปดาห์ ทุกภาพที่มีการปล่อยออกมาจริงๆครับ และล่าสุดมีการปล่อยภาพของนักแสดงที่รับบทเป็นเคนออกมาแล้วครับ นี่ เคนนะครับ แสดงโดยโนอาเซนตินิโอนะครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งการปล่อยภาพจากกองถ่ายคราวนี้นะ ไม่ได้มีแต่เคนคนเดียวนะครับ มีอีกหนึ่งตัวละครด้วย บัลล็อกนั่นเองครับ บัลล็อกไอที่มีเล็บยาวๆน่ะ นี่ หุ่นตามในหนัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งตามที่เราเห็นในภาพครับ นักแสดงที่รับบทเป็นเวก้าหรือว่าเป็นบัลล็อกในเรื่องนะครับ ก็คือออเวลแพ็คครับ ตัวแกเองเนี่ย ก็ยังใส่หน้ากากอยู่ในเบื้องหลังนะครับ เพราะว่าทุกภาพเลยนะครับ ทุกภาพที่เป็นเบื้องหลังเนี่ย เราไม่เห็นหน้าแกเลย ไม่ใช่ว่าแกคงคอนเซปต์ตัวละครที่แกเล่นอย่างเดียวนะครับ แต่ว่า ออเวลแพ็คเนี่ย ตัวแกเองเป็นศิลปินคันทรีครับ ที่ไม่เปิดเผยหน้าตาครับออเวลเพกจะมาพร้อมกับหน้ากากเสมอครับดังนั้นภาพในกองถ่ายแกก็มาพร้อมกับหน้ากากเหมือนกันครับ นอกจากโนอาเซนตินิโอนะครับกับออเวลเพกนะครับ นอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งนักแสดงครับที่มีการเปิดเผยรายชื่อออกมา ว่าจะมาร่วมอยู่ในโปรเจกต์ Street Fighter คราวนี้ครับ นักแสดงลูกครึ่งไทยออสเตรเลียครับ คนนี้มีชื่อว่าเมลานีชานสันนะครับ เขาว่ากันว่าเมลานีชานสันเนี่ยจะมาอยู่ใน Street Fighter ตัวเธอเองเคยเล่นเป็นนิตาร่าใน Mortal Kombat สองพันยี่สิบเอ็ด มาก่อนนะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยคนก็คาดเดาว่าทรงประมาณนี้เป็นได้สองตัวครับ ตัวแรกคือ Crimson Viper นะครับ ข้างบน แล้วก็อีกตัวก็คือแคมมี่นักรบที่มาในเซตเดียวกับกิลนั่นแหละครับ หรือว่ากายนั่นแหละเป็นทหารอเมริกันนะครับ Street Fighter เป็นเกมระดับตำนานครับ แต่ฉบับภาพยนตร์เนี่ยไม่เคย work เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นปี สองพัน เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หรือว่าปี สองพันเก้า ครับ ถูกวิจารณ์ยับเยินจากแฟนๆ มาโดยตลอดครับ แต่ภาคใหม่คราวนี้ดูมีแววจะน่าสนใจนะครับ เอารอดูต่อไปกันแล้วกันว่าจะออกมาเป็นอย่างไรบ้าง ข้ามมาที่จักรวาลภาพยนตร์อย่างจักรวาลมาเวลกันบ้างดีกว่านะครับ เอ็ม ซี ยู มีความเคลื่อนไหวแปลกๆให้เราติดตามกันทุกสัปดาห์ครับ และวันนี้ไม่ได้มาพร้อมกับข่าวหรือว่าใครตีกับใคร หรือว่าใครทะเลาะกับใครนะ Move on ได้แล้ว อาจจะไม่มีใครทะเลาะกันจริงๆก็ได้ แต่เรื่องนี้ที่ลือมา ผมว่ามีมูลกว่า เรื่องที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ย เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับหนัง Avengers ใน phase ที่เรากำลังดูกันอยู่นี้ครับ phase นี้เขาเรียกว่า Multiverse Saga ตามแผนเดิมเนี่ยมี สอง เรื่องเป็นบทสรุปของ Multiverse Saga คือ Avengers Kang Dynasty แล้วก็จะนำไปสู่ Avengers Doomsday หลังจากนั้นตัวละครแคงมีปัญหาครับ ทาง เอ็ม ซี ยู ก็มีการเปลี่ยนตัวละครแล้วก็เปลี่ยนบทบาท เปิดตัว Doctor Doom หรือว่า Victor Von Doom มาเป็นโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์เล่น แล้วก็เคี่ย Avengers Kang Dynasty ทิ้งไป เปลี่ยนเป็น Avengers Doomsday และ Avengers Secret War แต่มันมีปัญหาหนึ่งอยู่ครับ Avengers Doomsday กับ Avengers Secret War เนี่ยเขามีการวางกำหนดฉายเอาไว้ครับ ก็คือ Avengers Doomsday เนี่ยธันวาคม สองพันยี่สิบหก Avengers Secret War เนี่ยจะเป็นธันวาคม สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งกำหนดฉายที่ว่าเนี่ยเขาบอกว่ามันทำให้มีช่องว่างปริศนาเกิดขึ้นครับ ตามธรรมเนียมของ Marvel Cinematic Universe เนี่ยเขาไม่ได้ฉายแค่นี้ครับ ระหว่างธันวาคม สองพันยี่สิบหก ไปจนถึงธันวาคม สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยเขาบอกว่าช่องว่างสล็อตที่มีอยู่ก็คือกรกฎาคม สองพันยี่สิบเจ็ด ครับ สื่อต่างประเทศลือกันครับว่า Marvel Cinematic Universe มีสล็อตฉายหนังเตรียมเอาไว้สำหรับกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเจ็ด หลงเหลืออยู่ แต่ยังไม่ได้มีการประกาศว่าจะเป็นหนังเรื่องอะไร ก่อนจะเป็น Avengers Doomsday เราจะได้ดู Spider-Man Brand New Day ก่อนนะครับ แล้วก็มาลงที่ Avengers Doomsday แล้วมันจะไม่ข้ามปีหนึ่งพอดีครับ มันต้องมีตรงกลางคือ หก เดือนก็คือกรกฎาคม สองพันยี่สิบเจ็ด สื่ออย่าง Murphy Multiverse นะครับ รายงานว่าไอ้ช่องว่างปริศนาที่ว่าเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นหนัง Avengers ที่เป็นหนังปริศนาครับ อาจจะเป็น Avengers ภาคใหม่ครับ คนเขาเดาว่าตอนแรกเนี่ยเขาเดาว่าน่าจะเป็น Blade แต่ Blade มาอยู่ขั้นกลางระหว่างเรื่องราวของ Avengers Doomsday กับ Secret War ผมว่าดูไม่ค่อยเหมาะ ดูไม่ถูกที่ไม่ถูกทาง เรื่องในช่วงนั้นกำลังเข้มข้นและทุกอย่างกำลังต่อเนื่องกัน ถ้าอยู่ๆเอา Blade ที่ไม่เกี่ยวหาอะไรกับใครเขาเลยเนี่ยไปใส่ตรงนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เรื่องราวความต่อเนื่องจาก Avengers Doomsday ไปต่อที่ Secret War มีปัญหาได้ครับ ดังนั้นสล็อตช่องว่างที่ว่างอยู่ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยผู้เชี่ยวชาญเขาวิเคราะห์กันว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าควรจะเป็นหนังที่เกี่ยวกับ Avengers ครับ หรือเป็นภาคต่อจาก Avengers Doomsday และส่งไม้ต่อ Secret War แล้วมันมีความเป็นไปได้จะเป็นอะไรไปได้บ้างนะครับเอ่อชาลีเมอร์ฟี่นะครับนักข่าวเองเนี่ยโพสต์ใน Twitter หรือว่า X เนี่ยบอกว่านี่เป็นการคุยในระดับหนึ่งที่ แหล่งข่าวดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา ทฤษฎีหนึ่งเขาบอกว่าเป็นไปได้ว่าใน Avengers Doomsday เนี่ย Dooms หรือว่า ด็อกเตอร์ Doom หรือ Victor Von Doom เนี่ยจะมีการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Battle World ขึ้นมาครับ แล้ว Marvel ก็จะอาศัยโอกาสเนี่ยปล่อยหนัง Avengers ลับอีกภาคหนึ่งก่อนจะเข้า Secret War ดังนั้นถ้ามันมีการเปิด Battle World ออกมาหลังจาก Avengers Doomsday จบลงไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่า Avengers ปริศนาเรื่องนั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับ Battle World Battle World Battle World ไม่ว่าจะเป็นหนัง Battle World เลย หรือว่าเป็นหนัง Times Run Out ที่เกี่ยวข้องกับไอตัวละครจากโลกคู่ขนาน หรือว่า Multiverse มารวมๆทำศึกกันแบบนั้นครับ อีกด้านหนึ่งเขาก็บอกครับว่า หรือไม่แน่หนังที่เข้ามาแทรกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ Illuminati ครับ กลุ่มซูเปอร์ฮีโร่ที่ทรงอิทธิพล พวกระดับมันสมองครับ ที่รวมกันอยู่ในจักรวาลมาเวลพวก Iron Man Doctor Strange Doctor Reed Black Bolt Namor Professor X อะไรพวกนั้นครับ ทั้งหมดนี้จะออกมาเป็นอย่างไรรอดูความคืบหน้าก็แล้วกันนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าตราบใดยังไม่ฉาย Avengers Doomsday เราจะยังไม่ได้คำตอบเรื่องนี้อย่างเป็นทางการครับ จาก Marvel Cinematic Universe มาที่หนังที่ทุกคนรอคอยมากดีกว่าครับ Mortal Kombat ภาค สอง ตัวอย่างมันออกมาน่าดูมากนะครับ แล้วเราก็นับวันรอว่าจากวันนี้นะมันจะเหลืออีกแค่เดือนกว่าๆเท่านั้น เพราะว่าหนังเตรียมฉาย ยี่สิบห้า ตุลาคมตุลาคมอะไร ยี่สิบห้า ตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ณ วันนี้เขาเลื่อนฉายไปแล้วครับ เลื่อนไปนู่นเลย สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบหก ถึงแม้ว่ามันจะเหลือแค่ สอง เดือนก็ตามนะครับ ภาพยนตร์เนี่ยเพิ่งจะปล่อยตัวอย่างแรกออกมา แล้วสร้างสถิติที่ดีมากครับ มียอดผู้เข้าชมทั่วโลกรวดเร็วและมากมายมหาศาลจริงๆครับ จากตัวอย่างเรทไอ้พวก Red Band นะครับ ซึ่ง Warner Brothers มองว่าซัมเมอร์ที่จะถึงเนี่ย เออน่าจะดีกว่า ถ้าเลื่อนไปฉายซัมเมอร์หน้าเลย เพราะว่าช่วงตุลาคมปลายปีอ่ะคู่แข่งเยอะเกินไป Deadline รายงานนะครับว่าการเลื่อนครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของปัญหานะที่ต้องถ่ายซ่อมหรือว่าต้องแก้ไขอะไร แต่เป็นเพราะว่าเขา screening test แล้วตัวหนังมันดูมีดูมีความหวังครับ ดูมีความหวังว่าจะไปได้ดี ถ้าเข้าพฤษภาคมปีนี้เลยเนี่ยพฤศจิกาถ้าเข้าปีนี้เลยเนี่ยมันมีคู่แข่งที่ต้องชนมากเกินไปครับ แต่ถ้าไปเข้าพฤษภาคมปีหน้าเนี่ยต้องชนกับ East God East ของ Amazon เอ็ม จี เอ็ม หนังนีออนอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรหนักๆหน่อยก็อาจจะเป็น The Mandalorian and Grogu ที่จะเข้าฉายในสัปดาห์ต่อไป แล้วก็จะมี Master of Universe หรือว่า He-Man ตามมามี Toy Story ห้า แล้วก็มี Supergirl ครับ ถึงแม้จะมีคู่แข่งไอ้หลบคู่แข่งเป็นไปไม่ได้หรอกมันมีคู่แข่งเข้ามาทุกสัปดาห์แหละแต่ว่าทางสตูดิโอเขามองว่าไปรอตรงนู้นอาจจะมีความหวังกว่าครับ Mortal Kombat ภาคแรกฉายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับทำรายได้ทั่วโลกไป แปดสิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐท่ามกลางกระแสโควิดครับแต่ถือว่าประสบความสำเร็จสูงครับเพราะว่าผู้ชมบน เอช บี โอ Max เนี่ยมากมายมหาศาลจริงๆครับ มาที่ข่าว Star Wars ภาคใหม่กันบ้างดีกว่านะครับ Star Wars ภาคใหม่เขาเรียกว่า Star Wars Starfighter นะครับเปิดกล้องถ่ายทำแล้วครับเพราะมีข่าวลือว่านอกจาก Ryan Gosling แล้วจะมี Eva Mendes มาร่วมแสดงในบทภรรยาของตัวละครของ Ryan Gosling ที่ทั้งคู่ก็เป็นคู่แต่งงานกันในชีวิตจริงนะครับ Eva Mendes เองแทบจะไม่ได้รับงานแสดงเลยครับตั้งแต่มีลูกผลงานเรื่องล่าสุดก็คือ The Place Beyond the Pines สองพันสิบสองนั่นแหละครับแล้วก็มี Lost River ปี สองพันสิบสี่ ล่าสุดพากย์เสียง Blue Eye นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับในขณะที่นอกจาก Eva Mendes แล้วเนี่ยก็มีอีกข่าวครับว่าจะมีนักแสดงอีกคนหนึ่งมาเพิ่มเติมในจักรวาล Star Wars ใน Star Wars Starfighter ครับก็คือ Amy Adams นะครับตัวละครของ Amy Adams เนี่ยเธอจะมารับบทเป็นตัวละครพี่สาวของ Ryan Gosling ครับแล้วก็เป็นแม่ของตัวละครวัยรุ่นในเรื่องที่รับบทโดย Fly Gray นะครับในข่าวเนี่ยลงว่า Eva Mendes เนี่ยจะมาเพียงบทสั้นๆครับซึ่งยังไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการครับ Star Wars ฉบับนี้ดูมีความน่าสนใจครับเพราะว่าเขาบอกว่าจะได้คลาวดิโอมิแรนดานะครับตากล้องระดับดีกรีรางวัลออสการ์ถ่าย Life of Pi ถ่าย Top Gun Maverick นะครับจะมาทำหน้าที่ผู้กำกับภาพของหนังเรื่องนี้ครับ นอกจากนั้นแล้ว หนัง Star Wars ที่กำกับโดยชอเลวี่ภาคนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนักแสดงอื่นๆอีกมากมายครับเท่าที่ประกาศมาแล้วเนี่ยก็จะมีทั้ง Ryan Gosling Matt Smith Mia Goth Aaron Pierre ไซมอนเบิร์ดนะครับ ไปจนถึงเอมี่อดัมครับกำหนดฉายคือ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับมีภาพจากกองถ่ายรูปแรกออกมาด้วยนี่ นั่งรถไอ้รถเหาะได้ที่ลุคสกายวอล์กเกอร์เคยขี่นั่นแหละครับ อรอดูผมว่าไอชอเลวี่ทำยังไงก็น่าดูครับ ไปต่อที่ความคืบหน้าไม่ใช่ความคืบหน้าสิอีกหนึ่งเกมจากหนังที่กำลังจะเป็นหนัง เกมสุดฮิตและเป็นอมตะมากๆเลยครับใครเป็นคอเกมทหารต้องเคยเล่นไอ้นี่ Call of Duty Call of Duty เนี่ยเป็นเกมยิงฮิตแบบมหาฮิตซุปเปอร์ฮิตเลยครับยุคนึงเนี่ยเป็นเกมสามัญประจำบ้านเลย เป็นเกมที่สร้างใหม่ทุกปีทุกปีนะครับแล้วก็ดูคล้ายๆกันทุกปีเลยครับทำออกมาแล้วก็ซ้ำๆผมดูไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนัก แล้วก็โดนด่าทุกปีครับแต่คนอเมริกันก็ยังเล่นไม่เลิกสักทีครับ ล่าสุดมีข่าวว่า Call of Duty จะทำเป็นภาพยนตร์แล้วครับ โดยพักสื่ออย่างพักนะครับ รายงานว่า Paramount Picture เนี่ย ผู้สร้าง Mission Impossible แล้วก็ Sonic the Hedgehog เนี่ยกำลังเจรจาซื้อสัญญาซื้อสิทธิ์ในการสร้างภาพยนตร์จากแฟรนไชส์ Call of Duty ครับ ซึ่งตอนเนี้ยทุกอย่างยังอยู่ในขั้นของการเริ่มต้น แต่ก็มีสัญญาณดีครับ หลังจากกระแสหนังซีรีส์ที่ดัดแปลงจากวิดีโอเกมเนี่ย ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องทั้ง Super Mario The Last of Us ไปจนถึง Fallout ครับ ณ เวลานี้ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าเขาจะหยิบเกมภาคไหนมาสร้างเป็นหนัง หรือว่าจะหยิบมาเป็นคอนเซปต์รวมๆ แล้วก็สร้างเรื่องราวใหม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าหลังๆเนี่ย จากสงครามเนี่ยธรรมดาธรรมดาเนี่ยดูจะไม่ work ครับ มันไม่แรงเหมือนเดิม หนังไอ้ Warfare ที่เป็นหนังสงครามแท้ๆของ Alex Garland เนี่ยก็ทำรายได้แค่ สามสิบสาม ล้านนะครับ จากต้นทุนตั้ง ยี่สิบ ล้านเนี่ย ดังนั้น เอายังไงดีต้องตัดสินใจครับ เพราะว่าเกม Call of Duty เองเนี่ย ก็มีการพัฒนาตัวรูปแบบของเกมไปเรื่อยๆ จากภาคแรกๆเนี่ยเขาเริ่มต้นเป็นหนังแบบ หนังแบบสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ แล้วก็พัฒนากลายเป็น Modern Warfare จนมีภาพดังภาคดังอย่าง Black Ops นะครับ Adventure Warfare Infin- Infinite Warfare นะครับ ถึงแม้ว่าจะถูกวิจารณ์เรื่องโหมดเนื้อเรื่องที่มันสั้นลงสั้นลงสั้นลง แล้วก็หนังเนี่ยแล้วก็เกมเนี่ย เน้นแต่จะทำตลาดทางด้าน multiplayer นะครับ แต่ว่า ซี อี โอ ของ Microsoft Game เนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าเกมประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นต้องมีหนังหรือว่า รอดูแล้วกันว่าหนังจะออกมายังไงครับ เพราะว่า ซี อี โอ ของ Microsoft Gaming เนี่ยเขาเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตัวเกมเนี่ยมันสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นต้องมีหนังหรือว่าซีรีส์ทุกแฟรนไชส์แต่ถ้ามีต้องหามุมมองที่ชัดเจนและเข้าใจแก่นของเกมจริงๆครับ อารอดูครับ เกมการต่อสู้หรือว่าสงครามใน Call of Duty เนี่ยมันไปไกลมากครับ ไปจนมีหุ่นยนต์นะครับ เขาจะหยิบตรงไหนอันเนี้ยขึ้นอยู่กับว่าคนที่ทำหนังเขาเซียนพอหรือเปล่าครับ เอาใจคอหนังในยุค แปดสิบ เก้าสิบ แปดสิบ กันมาดีกว่า ใครเกิดทันยุค แปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ยน่าจะเคยดูหนังทีวีเรื่องนี้ครับ มีคนมาฉายบ้านเราด้วยนะ ผมจำไม่ได้ช่องห้าละมั้ง Knight Rider Knight Rider เนี่ยเป็นหนังคลาสสิกยุคแปดเป็นซีรีส์คลาสสิกยุค แปดสิบ ครับ แล้วก็กลายเป็นหนังใหญ่ด้วย ทีมสร้างเป็นทีม Cobra Kai กำลังจะเอามากำลังจะเป็นคนเอามารับผิดชอบทำนะครับ โปรเจกต์นี้ถือว่าเป็นความพยายามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการชุบชีวิต Knight Rider หลังจากปี สองพันยี่สิบ เนี่ย เขาทำมารอบหนึ่งครับ แล้วก็ไม่ work นี่ออกมาเป็นเวอร์ชั่นนี้ ไปไกลมากนะครับ ไปถึงขั้นว่าตัวรถในเรื่องมันเป็นรถพูดได้เนาะมันแปลงเป็นหุ่นยนต์เลยแหละครับ แต่คราวนี้เนี่ย มันจะออกมาเขาว่ากันว่ามันจะออกมามีความหวังกว่าเดิมครับ ตอนแรกเนี่ยมีชื่อว่าจะเอาเจมส์วานมาช่วยพัฒนา แต่ว่าเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยก็ก็ กำลังค่อยๆพัฒนาอยู่ครับ รอดูต่อไปก็แล้วกัน ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวจะมารายงานให้ฟังนับ Knight Rider ฉบับต้นฉบับนะครับ ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้ ร้อยแปดสิบสอง ครับ แล้วก็จบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ครับ แสดงนำโดยเดวิดฮาเซลฮอฟนะครับ รับบทเป็นไมเคิลไนท์ฮีโร่บินเดี่ยวที่ต่อสู้กับต่อสู้เพื่อผู้บริสุทธิ์นะครับ แกมีคู่หูครับ ชื่อก็เป็นรถ รถเก๋งคันหนึ่ง ชื่อว่าคิดนะฮะ ชื่อว่าคิด มี เอ ไอ อัจฉริยะเป็นคู่หูนะครับ ตลอดการฉายเนี่ย Knight Rider ฮิตนะครับ ฮิตระดับเขาเขาครับ มีภาคต่อมีเกม มีหนังสือการ์ตูน แล้วก็มี convention พิเศษของตัวเองนะครับ ชื่อเรียกว่า Nightcon นะครับ ตัวเวอร์ชันใหม่ยังไม่มีการเปิดเผยอะไรนะ มีข่าวลือว่าน่าจะมีการตีความให้เรื่องราวมันเข้ากับยุคปัจจุบันมากกว่าเดิมนะครับอารอดูว่าจะออกมาเป็นอย่างไรครับ ไปต่อกันที่เรื่องราวของซิลเวสเตอร์สตาโลนครับ ข่าวเขาบอกว่าได้คนจะมาเล่นเป็นซิลเวสเตอร์สตาโลนแล้ว ที่กำลังพูดถึงนี่ไม่ใช่การ reboot ร็อกกี้หรือว่า reboot อะไรอะแรมโบ้แต่อย่างใดนะครับ แต่กำลังจะมีการทำภาพยนตร์เกี่ยวกับซิลเวสเตอร์สตาโลนเต็มๆครับ Amazon เอ็ม จี เอ็ม Studio ครับ เตรียมเรื่องราวเบื้องหลังการสร้างหนังร็อกกี้สร้างออกมาเป็นภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า I Play Rocky เขา casting ได้แล้ว คนจะมาเล่นเป็นเป็นซิลเวสเตอร์สตาโลนเนี่ย ชื่อว่าแอนโทนีอิโบลิโตนะครับแอนโทนีอิโบลิโตคนนี้ ดูแล้วก็คล้ายๆอยู่นะครับ จะมารับบทเป็นซิลเวสเตอร์สตาโลนวัยหนุ่มนะครับ หน้าตาดูอิตาเลียนแบบนี้เนี่ยแอนโทนิโออิโปลิโตเนี่ยอิโปลิโตเนี่ยเคยสร้างชื่อจากบทอัลปาชิโนวัยหนุ่มในซีรีส์ Officer The Officer The Offer มาแล้วครับ ตัวหนังจะเล่าเรื่องราวการต่อสู้ของซิลเวสเตอร์สตาโลนครับ ก่อนจะโด่งดัง แล้วก็มีความพยายามในการผลักดันผลักดันบทหนังที่ตัวเองเขียน แล้วก็อยากจะแสดงนำเรื่องร็อกกี้เนี่ยที่ถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ย แต่เขาไม่ยอมหยุดครับ เขาเสี่ยงแล้วก็เดินหน้าลุยจนทุกอย่างมันกลายเป็นแบบประสบความสำเร็จอย่างที่เห็นครับ ผู้กำกับเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นปีเตอร์ฟาเรลลี่นะครับ คนกำกับ Green Book ครับ ก่อนหน้านั้นทำพวก Dumb and Dumber นะครับ แล้วก็ There's Something About Mary มาก่อนครับ คราวนี้แหละมาเกาะหนังไอ้หนังดราม่าแล้วก็โชว์ของได้สำเร็จแล้วว่าถ้ามาทำดราม่านะอย่าง Green Book ก็ทำเก่งเหมือนกันนะครับแฟรนไชส์ Rocky เนี่ยเริ่มต้นปี สองพัน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ครับ ได้รางวัลออสการ์นักภาพยนตร์ยอดเยี่ยมครับ แล้วก็ทำรายได้กว่า หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านเหรียญสหรัฐครับ รวมภาคแยกของครีดด้วยนะครับ ใครดู War of the World ฉบับนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง ผมเคยรีวิวไว้กับพี่ต่อนะครับ ว่าผมชอบชอบตลกดี มันบ้าบ้าบอๆดีนะครับ แต่อย่างที่เราทราบกันดีก็คือ ตัวหนังโดนวิจารณ์เละเทะเลยครับ โดนวิจารณ์ยับเลยว่ามันห่วยอย่างนั้นอย่างนี้คำวิจารณ์เจ็บปวดมากครับเทเลกราฟเนี่ยให้หนึ่งเต็มห้าแล้วก็พาดหัวว่านี่มันคือหนังที่มันไม่ควรจะถูกปล่อยออกมานะครับ แล้วก็วิจารณ์ Ice Cube ว่า ไอ้ Ice Cube เล่นในเรื่องเนี่ยไม่เหมือนคนแบบเป็นเซียนคอมพิวเตอร์เหมือนคนท้องเสียแล้วนั่งปวดท้องอยู่ตลอดเวลา แต่นั่นเป็นเพียงคำวิจารณ์ที่เกี่ยวกับเนื้อหาหรือว่าเป็นคำวิจารณ์ที่เกี่ยวกับ สนุกไม่สนุกครับ แต่เมื่อมันมีคำวิจารณ์ในทำนองที่ว่าหนังเรื่องนี้มันไม่ถึงคุณภาพที่จะเอามาฉายเลยนะเขาฉายทำไมเนี่ยมันก็มีคนตั้งสังเกตตั้งข้อสังเกตครับว่า เอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่า War of the World ที่ฉายใน Amazon เนี่ย แล้วมันมีตัวละครที่ขี่รถส่งของของ Amazon แบบนี้เนี่ย ไม่ได้ขี่รถส่งของอย่างเดียวนะมันพัฒนา Product Amazon ส่งด่วนเป็น Amazon แบบบินได้เนี่ย Amazon Prime Air เนี่ย มันมีฉากเนี่ยใส่เข้ามาแล้วเฮมากๆเนี่ย หรือว่าคนทำ War of the World มันรับ tie-in โฆษณาใน War of the World คือ War of the World ถูกสร้างมาเพื่อเจตนาในการ tie-in เท่านั้นหรือเปล่า ทีมงานดั้งเดิมเขาก็เลยออกมาให้สัมภาษณ์ครับเขาบอกว่า จริงๆเนี่ยหนังเรื่องนี้ทำขึ้นมานะ Universal จะเป็นผู้จัดจำหน่าย ในโรงภาพยนตร์ไม่ใช่ Amazon Amazon เนี่ยเขาเข้ามาตอนหนังเสร็จหมดแล้ว จุดที่หนังถูกจับตามองอันนี้เนี่ย ทีมผู้สร้างบอกว่า มันไม่ได้เป็นการโฆษณา Amazon แต่ว่าการให้ Delivery Guy มาเป็นซูเปอร์ฮีโร่แบบนี้เนี่ยมันคือการสะท้อนสถานการณ์ช่วงล็อกดาวน์ไอ้ตอนโควิด ที่เขาทั่วโลกเป็นเหมือนกันก็คือ หนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่ก็คือคนที่คอยส่งข้าวส่งของให้กับเราก็คือพวก Delivery พวกนี้แหละครับ เขาอยากยกย่อง Delivery Man พวกเนี้ยว่าเป็น Unsung Hero เป็นฮีโร่ที่คนไม่เคยรู้จักเลย แล้วก็เขาบอกว่าไอ้ product placement อันนี้ไม่ใช่ product placement ไอ้การปรากฏ ไอ้ Amazon Prime Air แล้วมีโลโก้ Amazon เด่นชัดแบบนี้เนี่ยเขาอยากจะใส่เข้ามาเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้แยกแยะจอของตัวโดรนตัวเนี่ย ให้มันชัดเจนกันไปเลยว่ามันไม่ใช่โดรนตัวที่ Ice Cube บังคับอยู่อันนั้นนะครับ ดังนั้นนี่คือคำอธิบายจากเขาครับเราจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่เราครับถามผมผมเชื่อ <laughs> แต่ว่ามันเป็นเหตุผลที่ทำให้ Amazon ซื้อหรือเปล่านี่อีกเรื่องนะ ถ้าบอกว่าหนังเสร็จแล้วแล้วมันมีอันเนี้ยพี่บอกพี่ Amazon ซื้อสิมันมี Amazon เท่ๆเลยนะในหนังเนี่ย Amazon Amazon Fly นี่ส่งของบินได้เอาของไปส่งให้พระเอกเพื่อจะไขกุญแจเพื่อที่จะทำลายมนุษย์ต่างดาวอะไรแบบเนี้ย ผมว่ามันอาจจะเป็นมันอาจจะไม่ใช่ต้นเหตุที่ทำให้สร้างหนังเรื่องนี้แต่มันอาจจะเป็นปลายเหตุที่ทำให้ทาง Amazon ตัดสินใจซื้อก็ได้กับหนังเรื่องนี้ครับ ไปที่อีกหนึ่งเรื่องครับเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่อง Naked Gun นอกจากความสำเร็จทางด้านเนื้อเรื่องแล้วนะครับอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงมากๆก็คือเอ๊ะมันยังไงพระนางคู่นี้ เลียมนีสันกับพาเมล่าแอนเดอร์สัน ตอนโปรโมทเนี่ยกระหนุงกระหนิงแปลกๆเอ๊ยยังไงนะคนเขาก็เชียร์ก็จิ้นกันนะฮะให้คุณป้ากับคุณลุงเขาได้กัน คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือเมียเลียมนีสันแกเพิ่งตายไปครับแล้วหลังจากภรรยาเสียไปเนี่ยแกก็ไม่มีแฟนใหม่เนี่ยแกก็อยู่โสดๆไปในขณะเดียวกันตั้งแต่พาเมล่าแอนเดอร์สันเองโสดไปเนี่ยเธอก็ไม่มีแฟนอีกเลยครับล่าสุด มีการออกมาแฉแล้วครับว่าแฟนๆอย่าเพิ่งจิ้นไปไหนไกล ที เอ็ม ซี ออกมาแฉว่า รักหวานระหว่างการโปรโมทระหว่างพาเมล่าแอนเดอร์สันกับเลียมนีสันที่แฟนๆกรี๊ดกราดกันมากๆเนี่ยเป็น stunt พี อาร์ ทีม พี อาร์ ของพาราเมาท์เขาวางแผนเอาไว้นะครับแหล่งข่าวเบื้องหลังเขาเปิดเผยว่าหนังเนี่ยถ่ายทำจบมิถุนายนปีที่แล้วแล้วพาเมล่าแอนเดอร์สันกับเลียมนีสันก็ไม่เจอกันอีกเลยครับจนกระทั่งมีการโปรโมททัวร์โปรโมทในกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งคู่ก็กลับมาเจอกันใหม่นะครับกิมมิคใหญ่ในการสร้างเรื่องอันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันคือตอนที่พาเมล่าแอนเดอร์สันเนี่ยทำมัฟฟินกับ sourdough เนี่ยมาให้เลียมนีสันซึ่งเขาก็เล่นตามกันไปนะครับแต่ว่าไอ้หวานจ๋อยของคุณลุงคุณป้าคู่นี้เขาเนี่ย เขาเรียกว่าหวานการตลาดไม่ใช่เรื่องจริงเดี๋ยวทุกอย่างจบลงการโปรโมทหนังจบลงเขาไม่อินไม่คล้อยด้วยหรอครับเขาแก่ป่านี้แล้วก็แยกทางใครทางมันดังนั้น เวลามีอะไรแบบนี้อย่าไปตกหลุมการตลาดง่ายนักครับ <laughs> อ่ะ ไปต่อที่เรื่องราวของหนังสองจักรวาลครับมันมีข่าวลือมาน่าสนใจดีผมเลยหยิบมาเล่าให้ฟัง Fantastic Four ชุดแรก อันนั้นอยู่กับ Fox แล้วก็ Dark Knight ของ Christopher Nolan อันนี้อยู่กับ Warner Brothers ที่น่าสนใจคือทั้งสองเรื่องไม่ได้อยู่ในจักรวาลการ์ตูนเดียวกันครับอันนึง Marvel อันนึง ดี ซี แต่มีคนเขาตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้เหมือนกันนะที่เรื่องราวของ Fantastic Four อันนั้นกับ Dark Knight ของ Christopher Nolan เนี่ยมันจะอยู่ในจักรวาลเดียวกันอะไรทำให้แฟนๆตั้งทฤษฎีที่ดูเหมือนจะไม่น่าจะเป็นไปได้อันนี้ขึ้นมา เพราะว่า ในฉากหนึ่งครับของ Fantastic Four มีการปรากฏตัวนักข่าวสาวคนหนึ่งขึ้นมาคือคนนี้ เธอเป็นนักข่าวตัวจริงครับเธอชื่อว่า โลเรนซ์ซานเชส โลเรนซ์ซานเชสมาเล่นเป็นนักข่าวที่ยื่นไมค์สัมภาษณ์ในเรื่อง Fantastic Four หลังจากนั้นผ่านมาสักพักใหญ่ๆเนี่ยในหนังเรื่อง Dark Knight Rise The Dark Knight เนี่ยแบทแมนของคริสโตเฟอร์โนแลนภาคที่สองเนี่ย ก็มีฉากที่เธอออกมายืนรายงานครับ อยู่ในซีรีส์สั้นชื่อว่า Gotham Tonight เป็นเนื้อหาพิเศษประกอบภาพยนตร์เรื่อง The Dark Knight แฟนๆเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ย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 นักข่าวคนเดียวกัน เธอเนี่ยอาจจะเคยทำงานในนิวยอร์กมาก่อนนะตอนอยู่ Fantastic Four เนี่ยเธอทำงานอยู่ในนิวยอร์ก แล้วด้วยอาอาชีพความพลิกผันอะไรบางอย่างเธอจึงมีความจำเป็นต้องย้ายงานไปทำงานที่ Gotham City ซึ่งตัวจริงๆของลอเรนซ์ซานเชสเนี่ย เธอไม่ใช่นักแสดงนะครับเธอเป็นนักข่าวจริงๆ เธอเป็นผู้ประกาศเป็นผู้ประกาศข่าวดังเลยแต่ว่าเป็นแค่ผู้ประกาศข่าวดังเนี่ยคนก็ไม่ค่อยสนใจมากนักหรอกครับก็ผู้ประกาศดังก็ดังในระดับผู้ประกาศอะแต่ลอเรนซ์ซานเชสเธอดังกว่าเป็นผู้ประกาศเยอะครับ เพราะว่าตัวเธอเองเนี่ยเธอจริงๆเธอไม่ได้นามสกุลซานเชสแล้วล่ะครับเธอนามสกุลเบซอสเธอคือลอเรนซ์เบซอส เธอเป็นศรีภรรยาของคุณเจฟเบซอสนะครับมหาเศรษฐีลำดับต้นๆของโลกเป็นเจ้าของ Amazon นั่นเองนะครับดังนั้น ก็คงไปเล่นๆล่ะครับไม่ได้มีอะไรสำคัญหรอกแฟนๆเขาก็จินตนาการกันเอาไปเองครับ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับจากผมจีน Viewfinder ใน Movie News Podcast ประจำสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์หน้าทุกวันอังคารเราจะกลับมาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวในในวงการภาพยนตร์กันอีกนะครับลิ้นพันละผมบันทึกอยู่นี่จะตีหนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่าอัปโหลดตอนเช้านะยังไงก็ฝากอรุณสวัสดิ์ด้วยกันละกันนะครับผมจีน Viewfinder ลาไปก่อนสวัสดีครับ